กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้อยู่ป่าทุกคนย้ายแคมป์ย้ายแคมป์ใหม่ ตอนนี้กำลังกลางไผ่อู้ นอนเฮงเดียวเลยสามสี่คน แต่ว่า บ่บอนวันนี้ ขึ้นฮอดเมแห้งแล้วเมื่อก้อนละเมื่อก้อนหมู่ละ
เนี่ยเริ่มเนี่ยเพิ่นนะกะ
หื
มดลูกกำลังเข้าอูเด้
เออ อันนั้นบ่
เออช่วงนี้ทำงานได้แล้ว
<laughs>
เพิ่นขาดมาโอ้หลายเดือนเป็นปี
บอลบอลนั่นได้
โอ้ยเป็นปีปลายเพิ่นว่ะ
เออจะพอจังเมื่อแล้วจ้ะ
โอ้
อดไปได้
เนี่ยจัดหนักแล้ว
<laughs> นะทุกคนตอนนี้ก็ ดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวก่อนนะคนเด้อ หลังปิ้งนก ปิ้งนกกินกับตำหุ่ง อันนี้ใช่หรือบ่ใกล้ง่ายเลย
ใส่หมู
ใช่หมู
อืม ใส่หมูปลาแล้วนะ ทำสิกิน
<laughs> อันนี้นกนกนกเป่า โอ้มันนกเป่า
เอาไว้จังเป็นหยัง
เอามามาทุกคนกินข้าว
กินอีกแล้ว
ข้าวข้าวง่ายเนาะ กินนี่กินว่างกินข้าวเช้า นี่ข้าวง่ายบัด
อืมผักเปื่อยเนาะ กินแบบนี้
นะเมนูเฮามื้อนี้ ตำหุ่ง
ตำตำบักลุก
ตำหุ่งกับปิ้งนก
อืมครับ
โอ้ขักเนาะ
เดี๋ยวเอาหมูไก่มากิน
ปิ้งกบเลย พอดีเลย
อืมเหมือนกินกับข้าวเลยจาง มันชื่อมึงแบบพอดี
แม่นบ่
อืม มีอาหารบ้านเนาะ
จำก่อนเลย
จำบ่
จำแล้วก่อน
เอา
ไม่ต้องหากิน
อืม
จำ
มา
หามเนาะ
ให้เพิ่นกินแหน่เอา บ่แม่นจำ
เฮาจำอยู่ประมาณ
บ่แม่นจำเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นบ่ให้เฮากินนะ
โอ้หมูป่านี่เนาะ
เออเจ้าผู้เจ้าผาเจ้าอ่าด่านสูงวันนี้ก็มาเจ้าป้าหาอยู่หากินได้มาแต่พุ่นละ
อืม
แกงกระเบาได้ผู้นึงมาแต่ บ้านห้วยเด้อผู้นึงนาขามผู้นึง
มึง อืม
บ้านทางแบงผู้นึงมาสี่คน เฮ้ยก็มาเจ้าป้าหากินแต่เฮ้ยอยู่เฮ้ยโชคเฮ้ยมานได้เฮ้ย ตัว หมูอยู่แปนตัวแล่นอยู่หมอปองมาซื้อได้ตัวมันใหญ่ได้ตัวได้นกตัวน้อยนี่สิ
อืม
ดี
ในร้านก็บ่เอาแล้ว
อืม
บอกมายืนบนๆอยู่
อืม
ตายอยู่
เป็นน้ำตรงตรงตรงเนาะ
อืม
อยากจังเนาะ
อืม โอ้มันนี่ได้กินของขักได้เนี่ย นี่ หัวหมูป่า แล้วก็ปิ้งนก
เคยไปเฮ็ดไว้มากนะ
<laughs>
โอ้มันมาก
คักขนาดเนาะ ว่าดอกไปลงเดินทางที่หลัง
<laughs> นี่เรื่อง
นี่บอกว่าหันรับดอเป็นคลิปเดียวเลยก็ได้ เรือหาคลิป
เอาคลิปนั้นลงก่อน
อืม
ยังมีไปครับ
อืม
มันมือเลิกคือเก่ามือคือเก่าแต่มันมือมือ
มาเลยเนาะ
มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอยู่โอเค
ไขมัน
อ่ะทุกคนตอนแรกๆไปหาเลาะป่าแล้วบ้านนี้กันเลย สิเข้าไปพุ่นละทุกคนเลยดงลึกพุ่นละ เจองูลาข้างเหลืองใหญ่ทุกคน แล่นเขานี่ทุกคนเลย ไล่คุบทันทุกคนเลย ว้าวไล่กันนะ โอ้โหอีลาข้างเหลืองใหญ่ทุกคนเลย ยิงนี่ไม่ทัน หมูหมูหมูรุดหาคุณ รุดหากินเตรียมดงทุกคน โถมาเลยนะบริเวณแถวนี้ นี่ทุกคนโถมาเลย ทุกคน โมแล้วแล้วทุกคนโมแล้วแล้ว แล้วลงนี่ทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนนะ
มามาทุกคนข้าวแรง แกงกระเหาะ
ใส่เป้า
เจ้านก เจ้านกเบา สีมือ
มาเด้อมาเด้อ
สีมือหัวตะ
อืม เลยมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่อ้าย
อ๋อแซ่บ แต่พอแต่พอเมยังแพงเฮ็ดกินแซ่บ
โอ้แม่นว่า เขา หาเขาค้าน มันเขาแพงเลยกินเด้อเขาค้านเฮ็ด